นี่นะครับทุกคน
นี่เลยนี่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  นี่นี่
นี่อีกแล้วนะครับ
แนวโอ้ย
นี่
มาทุกคนครับวันนี้บางนัดจะพาเราทุกคนนะครับมาหอยกันกันนะครับทุกคนครับในป่าชายเลนนะครับทุกคนครับ นัดยังไหมลูก
ไม่รู้มีไหมครับ ครบแล้วครับ
โอ้ยครับทุกคนนี่หอยกันนะครับทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับผม
หอยกันนะครับทุกคนครับ
ผมอยากขุดเลยโอ้ยอีหยังครับ
นี่ไหนดิ
นี่อีกแล้วนะครับ
แนวโอ้ยสดสดร้อนร้อนนะครับทุกคนบางนัดนี้ของจริงนะครับเด็กเล่ของจริงนะครับผมยังห้ามมาเก่งเท่านี้นะครับทุกคน
นี่ ช่องน้อยเลยครับ
ผมยังห้ามไม่เป็นใช่ไหม
ใช่
ฮะนี่อีหยังล่ะ
นี่เลยนี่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 
โอ้ยไม้ครับไม้ครับ
มามาทุกคนมาครับทุกคนมาครับ
ไม่ได้ทุกคน คนเดียวเอาก็ขึ้น
อ๋อเออว่าตังจะติเอาหอยควาย
รถเกิด
ตอนนี้ผมก็
ขูดขูดกันเลย ขูด
นัดเจอไหมลูกเลยดิ
ขูดขูดขูดกันเลย
ดูให้ให้เจ้าขุดดู
ขูดขูดขูด
เว้ยนะระวังเออนะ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  เอออย่างว่าเออละ
ไม่พาที่ขุดมานะวันนี้นะ
มีดก็ได้
มาคลิปอันนี้บางคนไม่เคยเห็นนะ
นี่มันคือ ซูกู
เอาลาวหนึ่งตัวลานะครับทุกคนบางนัดของเราเองนะครับทุกคนครับ
มีดก็ได้ไม่ใส่ เออน่าเดี๋ยวนะ
ห้อยอีกแล้วนะครับทุกคน
เอานะ
นี่นะครับอืม
มานี่โอ้โห ห้อยแล้วล้านะครับทุกคนครับ
นอนนอน นอน
ผมเองก็ไม่เคยห้านะครับนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับทุกคน
เอาพูดเลย
ห้อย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 กันใช่ไหมห้อยกันนะครับทุกคนเป็นห้อยกันนะครับทุกคน
กันของเท
นั่น
อ่ะทำขู่เลยนะ
นี่ครับทุกคน
อืม อืม
ผมก็ไม่เคยห้านะครับทุกคนครับ จัดไปครับ
ไม่ใช่เลยวะ
เนี่ยเนี่ย
นี่อ่ะโอ้ย
อุ้ย
นู่นนู่นสองตัวสองตัว
ทุกคนทุกคน เนี่ยเนี่ย
เออนั่น
นั่นน่ะ
สองตัว
เออเนี่ย
อ๋อวันนี้สองตัวครับทุกคน นี่ทุกคนสามตัวนะครับทุกคนครับ
มาก็มันห้อยเล็ก
มันเออมันอยู่ป่าเล่นะครับทุกคน
นี่ตัวนึงนะครับตัวนึงแล้วครับ
ครับนี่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 
นี่นะครับปุ้ง
นี่ครับทุกคนเอาล่ะ
อยู่เด็กเลย
ห้ากันง่ายๆนะครับทุกคนครับ
แบบ
ไม่รู้ว่าใครเคยห้ากันมั้งนะครับ
นี่น้องนุ้ยนะครับน้องนุ้ย
ตัวเล็กเราปล่อยนะครับเอาเนาะ
น้องนุ้ยครับตัวเนาะ
ไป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 
เราใช้มือระดับ
มาให้ครับทุกคน
ระดับเซียนใช่ไหม
เรามาช่วยจะห้าเลยนะครับทุกคนนี่
นี่นะครับทุกคนครับ
นี่อะไรเนี่ยนี่เอาล้านครับทุกคน
นี่นะครับ มันมอง
ถ้าตอนน้ำนี่นั่นถ้าตอนน้ำนี่นี่ครับทุกคนครับเจอกันแล้วนะครับทุกคน
ไอ้นัดชิงเลย
อืมค่อยกันนะครับ
ไอ้นัดชิงเลย
มาเจอ เนี่ยเนี่ย ตัวหนึ่งล้านนะครับทุกคนเฮ้ยตัวหนึ่งล้านนะครับ
คน
อืม
นัดแมว นัดพอลูกนัดพอลูกแมวขัดหน่อยเดียว
เออขันตั้ง
นี่นะครับทุกคน
นี่เลยนี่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 อุ้ยนัดอุ้ยตัวใหญ่นะครับตัวนี้ครับทุกคนเนี่ยห้อยขันนะครับทุกคนมันอยู่ในป่าชายเลนนะครับ ผลงานนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับทุกคนครับ
ไปกับผมมูซาใช้มือนะครับ
อืม นั่นไหนลูกเลยดิ
ไม่บางคนก็เหยียบเอา
ใช่ไหม บางคนเข้าชายตีนเยอะนะครับทุกคนครับบางคนเข้าชายกลางนะครับทุกคนครับ
บางคน บางคนก็เหยียบ
มันก็แล้วแต่ความถนัดของบุคคลนะครับ
แต่ผมถนัดปานนี้นะครับ
แต่ว่า คนนั้นนี่คืออลังการเลยครับทุกคนครับยี่ห้าเลยนี่ตอนนี้ ตอนนี้คือพักอะไรครับ <laughs> เอ้ยกองหนึ่งล้านนะครับทุกคนครับ นี่ใส่สวยนะครับทุกคนครับ
นี่ลูกมันนะครับตัดเลย
เขาพาไปแก๊งนะครับทุกคน
เอาใส่ยางเคย
วันนัดไหนลูกเลยดิ เอาเขาผมมาเลย
นี่นะครับทุกคน
ลูกเล็กอย่าเอาไว้นาน
เออน่าจะเอาเหล็กจะเอาอย่างวะ ของจ้าเขานะครับทุกคนครับห้อยกันในป่าชายเลนนะครับทุกคนครับ
ห้องผมนะครับทุกคน
ฮะ
ห้องผมนะ
เป็นของจ้าเขานะครับทุกคนครับ เรามาขออนุญาตเอ่อถ่ายคลิปกันแล้วนะครับทุกคนครับ ต้องขอเขาก่อนนะครับต่อถ่ายได้นะครับทุกคน
ใช่ครับไม่นั้นเขาชัดนะครับ นี่นะครับได้หน่อยแล้วลาว
<laughs>